มีผู้ใดอยากได้อีกบ่
มีคนอยากได้อีกไหมเพราะว่า คือราคาเนี้ยผมอาจจะอาจจะมีสติเร็วๆนี้ผมอาจจะหายแล้วผมอาจจะเลิกขายราคานี้ ตัวนี้นะ แม่แม่ดูนะ ยาดมผมแม่แม่จำไว้นะว่า
ขายราคานี้อยากถึงล้านกระปุกหรือเปล่า
ตัวนี้ พรีเซนเตอร์ ผมต้องทำยอดพี่ ผมต้องล้างกระปุกแล้วล่ะเออบอกตรง
อยากล้านกระปุกแล้ว
พี่ ไหนไหนไหนแล้วมาตอนนี้ไม่ได้ต้องต้องรีบล้างกระปุกแล้วเดี๋ยวปีใหม่ก่อน เดี๋ยวเมเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเมษามีนาก่อนมันจะนานไป มันต้องล้างกระปุกแล้วว่ะ
เสียเงินไม่ว่า
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ว่ะ คนก็รอดูเซอร์ไพรส์ว่ะล้างกระปุก กูทำไงดีวะ กูขายแม่งขาดทุนดีกว่า
เทกระจาด
กูขายคุณขาดทุนแม่งไปเลยกูอยากล้างกระปุกแล้วโมโห ชีวิตนี้มันอะไรมันจะมากลั่นแกล้งกูขนาดนี้ได้กูจะต้องสู้กับชีวิตตัวเองมากูจะล้างกระปุกให้ดูมา หนึ่งกระปุกเจ็ดสิบเก้าบาทใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใครผ่านไปผ่านมานะ ผมบอกเลยว่าใครผ่านไปผ่านมาไม่เคยเห็นผมขายราคานี้แน่นอน ใช่เปิดตัวมาเจ็ดสิบเก้าบาทขายยาวเลยแต่วันนี้ทำไมถึงเลือกขายสามกระปุกร้อย พี่คิดดู ตะกร้ามายัง สามสอง หนึ่ง ยาดมสมุนไพรตาฟินแหงปกติสองกระปุกสามกระปุกเนี่ยปกติหนึ่งกระปุกเจ็ดสิบเก้าซื้อสามกระปุกสองร้อยสามสิบกว่าบาทแต่วันนี้สามกระปุกเอาไปหนึ่งร้อยบาทส่งให้ฟรี มีเก็บเงินปลายทาง หนึ่งร้อยบาทได้สามกระปุกมันตกกระปุกกี่บาทวะเนี่ย
สามสิบสามบาท
ถูกมาก เดี๋ยวนะจริงเหรอ แรงอยู่นะ บาทแรงอยู่นะบาท
โอ้จะได้ครบล้านกระปุกแล้วจังไป
มันแรงอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย กูจะรั่วสามกระปุกร้อยตกกระปุกไม่ ยี่สิบยี่สิบกว่าบาท ส่งฟรีอีก เครียดว่ะตอนนี้เครียดละดมในดมดีกว่า ดมยาดีกว่าเครียด ใช่สามปุกร้อยนะพี่นะ ผมให้เฉพาะคลิปนี้เลยไลฟ์สดนี้เลยพูดผิด หนึ่งกระปุกเจ็ดสิบเก้าบาท แต่วันนี้พี่ซื้อยาดมผมนะ สามกระปุกร้อย ผมเน้นยอดไม่ผมเน้นยอดไม่เน้นกำไร
เน้นยอดกระปุกไว้
ผมเน้นยอดกระปุกผมต้องแตะร้าน โมโหนี่ ศูนย์นี่ ลาล่าศูนย์นี่ สามกระปุกร้อย <coughs> เอาไปดมเลยพี่ <coughs> สั่งซ้ำอีกล่าสุดเขาบอกสั่งเลยพี่ ผมพูดเต็มปากเลยว่าเลือด อืม เอาแซงเธอเลยวันเนี่ย จัดไปหกกระปุกเขาบอก เดี๋ยวนะพี่แสดงว่าถ้าเกิดคนหนึ่งพันคนเท่ากับสามพันใช่ไหมนี่ หนึ่งพันหนึ่ง มันมีคนเอาหนึ่งหนึ่งหนึ่งแต่ว่ามีคนเอาสองสามเยอะไหม ไม่เอาหลายอยู่บัว
หนึ่ง
เป็นผมนะผมกดไปเลย
หนึ่งออเดอร์ก็สามกระปุกแล้ว
ผมเป็นผมผมกดไปเลยอย่างละห้าห้าออเดอร์ กระปุกหนึ่งก็ห้าหกอันแม่เอาไปฝากเพื่อนๆขายต่อยังได้ราคาเลยจ้า พี่เอาไปขายต่อพี่ได้กำไรผมบอกเลย เอาไปขายต่อพี่ได้กำไร
ว่าไม่ร้านขายส่ง
สามกระปุกร้อยจ้า สนใจกดตะกร้าเลยสามเซต เซตหนึ่งมีสามกระปุก พี่เอาสามเซตพี่ได้เก้ากระปุก
สามร้อยบาท
สามร้อยบาท
โอ้ย แล้ว TikTok มีส่วนลดด้วยทีนี้
ทุเรศมาก ทุเรศตัวเองมาก สงสารตัวเองมาก ครอบว่าอยากถึงล้านกระปุกก็ทำไปทั่วไปที่ ดมแล้วฟินมีแหงใช่ หนึ่งหนึ่งขวดเจ็ดสิบเก้าบาท กลิ่นหอมหอมกลิ่นสองพันยี่สิบห้ากลิ่นวัยรุ่นกลิ่นเยาวชนสองพันรุ่นใหม่กลิ่นวัยรุ่นเจนซี กลิ่นแบบว่า วัยรุ่นหรือคนมีอายุดมก็มีแหงไม่หิวไม่เหม็นไม่แสบจมูก ไม่มีกลิ่นเขียว กระปุกหนึ่งดมได้เกือบสองเดือนและบางคนดมตั้งแต่เปิดตัวมาก็ยังไม่หมดเลยสามปุกร้อยสามปุกร้อยสามปุกร้อย อืม บางคนราคาไม่ไม่บางคนราคาไม่เหมือนกันนะพี่มันจะแตกต่างกันไปนะบางคนราคาไม่เหมือนกันนะครับจัดแล้วจ้าห้าร้อย
สิบห้ากระปุก
พี่
สิบห้ากระปุกสามร้อยบาท
เอาจริงดิ ตอนนี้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  ตอนนี้ไม่ถึงห้าทีนี่จะไปเป็นหมื่นกระปุกแล้วนี่พี่ฝากกดเด้อ หมื่นกระปุกแล้วนะนี่ นั่งขายเล่นๆนะนี่ ร้านกระปุกก็ ธรรมดา ธรรมดา เพราะแล้ววันนี้นะครับผมยาดมสมุนไพรฟินแหงยาดมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยาดมบ้านๆกลิ่นบ้านๆราคาบ้านๆราคาวันนี้ราคาตกใจกระปุกใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผมปกติเจ็ดสิบเก้าบาทดมได้เกือบสองเดือนวันนี้เอาไปเลยสามกระปุกหนึ่งร้อยบาท
จบไลฟ์ได้ราคานี้ไหมครับ
ไม่ จบแล้วก็ไปซื้อเหมือนเดิมเจ็ดสิบเก้าบาท ใครพี่พี่จ๋าจ๋าบอกว่าพี่เอาห้าร้อยไปได้สิบห้าขวดแจกปีใหม่ญาติญาติอุ้ยน่ารักอ่ะพี่ซื้อไปเลยห้าเซต ห้าเซตแต่เซตละร้อยร้อยหนึ่งได้สามกระปุก ห้าเซตเซตละร้อยร้อยหนึ่งได้สามกระปุกพี่อ่ะเอาไปแจก ญาติผู้ใหญ่นะแล้วยิ่งเป็นแฟนคลับผมนะเขากรี๊ดตายเลยแหละเขากรี๊ดตุยเลยแหละเนี่ย เขากรี๊ดเลยล่ะนี่ ถ้าเป็นญาติญาติแล้วเป็น เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โอ้เขากรี๊ดหนักมาก ยิ่งเป็น เอฟ ซี เบคคำสิงนะยิ่งกรี๊ดหนักเพราะนี่คือพรีเซนเตอร์เบคคำสิงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เขาจะกรี๊ดหนักมากเลยนะ เพราะแล้ววันนี้ซื้อฝากผู้เฒ่า ซื้อฝากเพื่อนๆน้องๆ พี่ๆวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษา ยาดมเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต ในปีปัจจุบันพศนี้ เพราะมันต้องหอมในจมูกเรา มันต้องดูดี มันต้องถือแล้วแบบอุ้ย ชิคนะไฮโซนะ เหมือนกระปุกมาก มันกระปุกแบบ คุณหมอมาก กระปุกแบบคุณหมอสุดๆ สีฟ้าไม่เหมือนใคร อืม สามปุกร้อยจ้า กดมาเลยจ้า สามกระปุกหนึ่งร้อยบาท
สามสองร้อย
แมน แล้วคนหนึ่งเอา คนหนึ่งเอาสิบห้าไหม
เป็นของขวัญปีใหม่ได้เดบอส
ใช่
ว่าต้องสืบแพงๆสืบเมาพ่อไปกับไทย
ใช่ ตอนนี้คนกดหนักมาก รีบกดแล้วนะพี่น้องสามพันคนรีบตุนเลย รีบตุนเลย ตอนนี้รีบตุนเลย ตุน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 ด่วนด่วนสามปุกร้อยรีบตุนเลยพี่ มันหาที่ไหนไม่ได้แล้ว ราคานี้ ผมกล้าพูดสาบานเลยว่า ผมไม่กล้าขายราคานี้อีก แต่ผมต้องมี แต่ผมต้องทำให้ได้ ผมต้องล้างกระปุก ไม่งั้นผมจะ ไม่สมหวังดังพระองค์ แล้วผมถามแบบว่า พี่ พี่เคยเห็นผมขายยาดมถูกขนาดนี้ไหม อืม ต่อให้พี่ได้บางคนได้ร้อยยี่สิบบาท บางคนได้ร้อยสิบบาท เอาเถอะ เพราะกระปุกเดียวก็เจ็ดสิบเก้าบาทแล้วพี่ มันราคาแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนได้เก้าสิบเก้าบาท บางคนได้เก้าสิบเก้าบาท ยาดมสมุนไพรตาฟินแห่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ดมจนดังวีก ดมจนดังปึง ขอบคุณพี่มิกกี้นะครับ สติกเกอร์ ตุงแช่ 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 พี่สั่งสามร้อยขอบคุณมากครับ พี่น่ารักมาก พี่จริงๆผมไม่อยากจะขอบคุณด้วยซ้ำผมอยากโกรธพี่ด้วยซ้ำพี่ได้ราคาถูกมาก ผมโกรธคนดูวันนี้มากเลยวันนี้บอกตรง ผมโคตรโกรธคนดูเลย เอาเปรียบผมมาก ร้อยเดียวร้อยนิดๆได้สามกระปุก จากสองร้อยกว่าบาท จะบ้ายตุยรายบัน เสียใจอ่ะ งอนแล้ว ดมก่อน เพราะแล้ววันนี้ใครดูอยู่นะครับ ผมขอรีวิวว่า ใครเคยดมยาดมผมแล้วมันหอม ยาดมหอมมาก ผมขอรีวิวหน่อย ผมขอรีวิวหน่อยขาดทุนไหม ก็อาจจะเข้าเนื้อนิดหน่อยแต่ผมต้องทำเพราะผมต้องแตะ ความใฝ่ฝันอันสูงสุด เสียใจจ้าเพิ่งสั่งไปจบ ต้องเสียสั่งอีก พี่มิกกี้เป็นใครอ่ะน่ารักจัง ส่งสติ๊กเกอร์ให้เป็นแพงๆมาดูซิ พี่มิกกี้รายฝนสวัสดีนะครับ พี่มิกกี้สวัสดีครับพี่เป็นใครฉันน่ารักจัง แม่เรามีเรามีแก้วใช่ไหมจ๊ะ ฉันอยากได้แก้วอะไรแม่
ได้เดี๋ยวไปดู
ไออยู่ในห้องไม่มีอยู่ในห้องแม่อยู่ แม่เดินพระเทิดอีกรอบนึง
ได้ค่ะ
เขาบอกว่าสามกระปุกได้เก้าสิบเจ็ดบาทสามกระปุกได้ร้อยสิบบาทแล้วแต่ user แล้วแต่ช่อง แต่วันนี้ความคุ้มค่าคืออะไรหนึ่งกระปุกผมขายเจ็ดสิบเก้าบาทผมไปออก ทุกช่องทางผมไปโฆษณาทั่วโลกทั่วประเทศมาผมขายต่างประเทศเขาขายกระปุกหนึ่งสองร้อยห้าสิบสองร้อยยี่สิบสามร้อยแปดสิบเมืองนอกขายวันนี้ผมขายในเมืองไทยสามกระปุกร้อย คิดอะไรอยู่ คิดอย่างอยู่พยายามคิดเรื่องคิดอะไรอยู่ถามดู ตกสะเพอบอก คิดอะไรอยู่ สามกระปุกร้อยคิดอะไรอยู่
มันมีเวอร์ชันนี้อยู่นะในห้องเคย
ทำแล้วไม่สำเร็จ
เหรอ
อ๋อแล้วดูตรงที่ที่ก้นมันระบาดดูตรงสีมันปะ
เอาไป
แม่แซมอะไรดิ
ใช่เอาไปใส่มันจะมีหลายอัน
อืม ใช่
ลองดูไหมจ๊ะ
เดี๋ยวลองดู คอยเฮ็ดแล้วเขาบอกแม่มันก็เป็นฟรุน
เออเดี๋ยวเอาทิชชู่ให้
น้องฟรุนมาก
อันนี้สามกระปุกเหรอคะราคานี้ครับ
ใช่ราคานี้ สามกระปุก ผมขอรีวิว คนที่ดมแล้วเป็นไงบ้างผิดหวังไหม ผิดหวังไหมเรื่องของกลิ่น เรื่องของแพคเกจจิ้งเรื่องของหน้าตา เรื่องของภาพลักษณ์เวลาถือ ผิดหวังไหม ผมพูดตอนนี้ผมไม่ได้พูดถึงราคาหนึ่งกระปุกนะ ผมพูดราคาสามกระปุกร้อย เรื่องเราจะยกตรงนี้เลยแต่ว่าแต่มันก็บอกมันก็บอกบรรยากาศเนาะ อยากบรรยากาศใส่แก้วอย่างเนาะ หรือว่าขอจีเท่นี่จะกระแกงแค่หน่อย
สามกระปุกร้อยจริงเหรอคะเขาบอก
ให้ค่อย จริง สามกระปุกร้อยพี่ขนาดแซมมี่นั่งขายยังเหนื่อยก็ไม่เคยไม่เคยได้ราคานี้หรอก จริงพี่ สามปุกร้อย แม่วันนี้ถ้าเกิดวันนี้แม่เล่นเล่นน้ำแม่แม่ก็ไรปักนะแม่จะเหยียบ
ไม่กำลังจะเล่น
แม่ก็ปักอีก แม่แช่แช่อันนะนะแช่น้ำแม่ก็ ปัก เมื่อคืนนาตี้ขายของได้แปดหมื่น ก็เลยว่านาตี้นี่แหละ ทำเลย
เขาได้ค่าคอมสี่พันเก้าอ่ะ
ห้าพันกว่า
ครับไลไปห้าพัน
อืม อืม ไม่ผิดหวังค่ะพี่กระปุกเดียวเจ็ดสิบเก้าบาทวันนี้ไปเลยพี่สามกระปุกร้อยเดียว สามพันคนกดยืนยันตะกร้าให้ด้วย
ใครกดได้ไม่เกินร้อยห้าสิบยังไงก็ถูกเหมือนเดิม
ยังไปบอกกับผู้ใด ว่าหันยังไปบอกกับใคร
บอกกับฝากกับดินมาเป็นหยังเป็นหยังมือนี่ต้องให้จังซี่ เป็นหยังต้องสามกระปุกร้อย ยาดมที่ดังมากดาราเป็นพรีเซนเตอร์
แม่มาขึ้นยังกับฝัน
ผู้ว่าเป็นพรีเซนเตอร์ ยาดมสามกระปุกร้อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าร้านกระปุกก็ต้องเข้า
มันขึ้นสามกระปุกเก้าสิบเจ็ดบาทเก้าสิบห้าบาทซื้อโลดพี่น้อง
สามกระปุกขึ้นเก้าสิบบาทฮีซื้อฮีระกดฮีละกด
นี่เดี๋ยวเล่นนี่อีกไหม
แต่ถ้า คุณได้ร้อยสิบบาทร้อยยี่สิบบาทก็กดรวดเพราะว่าสามกระปุกอ่ะ สามกระปุกอ่ะมัน
มันสองร้อย
สองร้อยสามสิบกว่าบาท
สามสิบกว่าบาท
แม่ ที่ว่าโปรเถอะอันนี้มันโปรเลยอันนี้โปรแบบ โปรไหมใครมาเดียวอยู่เสียงห้องอยู่โปร เสียงกล่องวะ
อากาศดีจังเลย เอาจนเต็มปอด ตรงนี้เป็นทุ่งกังหันลมแล้วเนี่ยข้างหลังเราอ่ะเนี่ยตรงนี้เนี่ย
โอ้ หรอ โอ้ อันนี้คือโปร
แม่กาแฟอยู่ไหน
ใครยังไม่ได้ดู กดตะกร้าใครยังไม่ได้เห็นตะกร้าตะกร้าอยู่ตรงนี้เลยตะกร้าตรงนี้ หนึ่งกระปุกเจ็ดสิบเก้าบาทยาดมสมุนไพรตาฟินแหงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดมแล้วมีแหงเหนื่อยจากการทำงานแล้วเหนื่อยจากการด่ากับผัวด่ากับเมีย เครียดมาก อยากพกอยากควักยาดมมาดมเนี่ยของผมนะ ดมแล้วแบบวัยรุ่นมากกลิ่นสองศูนย์สองห้ากลิ่น Gen Z กลิ่น generation วัยรุ่นแต่ คุณยายถือเท่มากคุณลุงถือเท่มากวัยรุ่นถือไม่ต้องพูดถึงโคตรเท่ เออ วัยรุ่นถึงถือวัยรุ่นถึงวัยรุ่นถือไม่ต้องพูดโอ๊ยบักบ่าเอ้ย ต้องลอง แม่ มันบ่มีไผดอกมาขายยาดมสามปุกเราอยู่นี่ตอนนี้นะมันไม่มีไผเฮ็ดดอก มีแต่บักบ้านเนี่ยผู้เดียวเฮ็ด นี่หนี อ้าวขึ้นมาถูกเขาแถบใช่ผมก็งงกับตัวเองว่าผมทำอะไรอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรผมก็โอเคได้ ยาดมสมุนไพรตาฟินแทงสามปุกร้อย ดมทีไรมีแรงทุกทีตัวนี้นะครับผม <sighs> สดชื่นว่ะกระปุกเดียวเจ็ดสิบห้าบาทแต่ไอ้บิ๊กมาขายสามปุกร้อยกูงงมากชีวิตนี้ ชีวิตนี้ลิขิตเอง ไม่มีใครลิขิตให้เรา กินกาแฟก่อนแก้เครียด
เครียดกว่าเขา
กินกาแฟแก้เครียด Take a coffee Americano heart เขาบอกว่ากดเขาบอกว่ากดแล้วเขาบอกว่ากดแล้วได้คูปองได้เก้าสิบเจ็ดบาท เลิศปะล่ะ ยาดมสมุนไพรตราฟินแหงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สามกระปุกร้อย สามกระปุกร้อย ไม่ใช่แซมเอาโทรศัพท์บ้างมองขอบสาน้ำโดนสาเปียกโทรศัพท์เจ้าของกูมวยไหล โอ้ กูเห็นกับตาเมื่อกี้นี่เห็นกับตาอีหลี
ยังไงมันมุมเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่บาสนางโทรศัพท์วางไว้ตรงขอบสระใช่ไหม
แล้วนางก็ลงไง
แล้วนางแล้วนางลงปุ๊บน้ำมันล้นสระมันก็เลยเป็นโทรศัพท์ถูกโทรศัพท์นาง
อ๋ออันนี้ขึ้นอยู่ที่นางแล้วแม่
ใช่กูเหนื่อยมากอันนี้
แม่ตัวใหญ่แล้วนี่
ลงสระน้ำแล้วเอาโทรศัพท์วางไว้ขอบสระแล้วตัวเองเป็นแม่ใหญ่ใช่ไหมลงปุ๊บน้ำมันท่วมขึ้น เปียกเข้าไปในโทรศัพท์มานี่
ใครอยากดูรอบชุดว่ายน้ำไหม
แล้วหันฉันหันไปเห็นพอดีเมื่อกี้นี่ สามกระปุกร้อยใครกดตะกร้าจิ้มพี่พี่ จิ้มเลยใครสนใจจิ้มตะกร้าตรงนี้เลยจ้ะ สนใจกดตะกร้าตรงนี้เลยจ้ะ สนใจจิ้มตะกร้าตรงนี้เลยจ้ะสนใจจิ้มตรงนี้เลยจ้ะสนใจสามปุกร้อยจ้ะฟินแฮงสามปุกร้อยจ้ะยาดมวัยรุ่นเจนซีจ้ะหอมสดชื่นจ้ะตอนนี้ออกเลยว่าใครอยาก ดมแล้ว taste ดี กลิ่น taste ดีกลิ่นที่เราเลือกเหมือนน้ำหอมต้อง taste ดีเหมือนหอมแจ่มใส ถ้ายาดม taste ดีก็ต้องยาดม ฟินแหงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ฟินฟิน love love ดมแล้วแบบโอ้โหอยากทำงานอีกสามชั่วโมงสิบชั่วโมงปั่นงานแล้วแบบทั้งวัน ดมแล้วมันอ้า มันเลิศ ดมแล้วมัน เอ้ยนี่นะอืม เมแซ่บหนึ่งแนะนำซาแนะนำพี่น้อง อืม เอายาสีฟันมาขายถูกๆแน่ เราจัดให้ไม่ต้องห่วง
อิโมโจออกนะ
กาแฟดำ ขอบคุณพี่มิกกี้นะครับน่ารักจังสติกเกอร์มารัวๆเลยเมื่อคืนม่วนมากขอบคุณนะครับ พี่ ผมจะบอกพี่ฟังด้วยว่าการที่ผมน่ะ ทำราคาเนี่ย ผมไม่ต้องการอย่างนอกจากต้องการให้พวกเจ้าได้จะดมยาดมดีๆได้แปดสิบสองบาทจ้าโอ้โห แปดสิบสองบาทโคตรเท่อะพี่พี่โคตรเท่ พี่แม่งโคตรเท่ราคานี้บอกเลย พี่แม่งโอ้อีอะเออ พี่โคตรเท่อะ พี่เท่ขนาดนี้ได้ไงอะ อ้าวหมดแล้วไม่ทัน ซีเรียสเลยตัวเนี้ย เอฟ ซี ว่าให้เนี่ยเลย แล้วคนเขาได้สามปุกร้อยเขาจะยอมไหมล่ะ
คือพนักงานแพ็คเขาเตรียมตัวไม่ทันนะนี่ ราคา
บอกเขาไป สต็อกกันมันตรงกันกับของจริงเดี๋ยวเวลากดไปแล้ว